ครับบอลล็อกบอลล็อกนะแพ้ชนะไม่รู้เอาไปคนละมือ ดูทางด่วนครับ แล้วก็หนึ่งชัยวัฒน์ครับ นะครับ บอลล็อกนี่คู่ห้านะคู่ห้านะ ชื่อนักมวยอะไรผมยังไม่รู้เลย ว่าคู่ห้านี่ชื่อนักมวยผมไม่รู้ต้องขออภัยเลยนะ เอามาชกอ่า เอามาชกก่อนคู่หน้า อันนี้ครับ มีหลายคนนะ ครับมีเตลงเตตีด้วยครับบอลล็อกครับ
นี่แหละครับแฟนมวยครับผู้แทนของเราก็คือเพชรชูทางด่วนแล้วก็อีกหลายๆสิบท่านเลยทีเดียวที่ร่วมกัน
ดูนะครับ มานี่นะนี่ครับ
นี่แหละน้ำใจคนวงการหมัดมวยไม่เคยแล้ว
นี่ครับได้ไปแล้วแพ้ชนะนี่บรรยากาศบอลล็อกอ่าเดี๋ยวรอชมคู่เอกในรายการแล้วกันนะครับเอาดิเอาดิเองอ๋อจิมมี่จิมมี่จิมมี่เออจิมมี่ อ่าห้าหมื่นห้า นี่นะ
โอ้ยไปแล้วผู้เอก
เอาเสียนมวยให้
โอ้สุดยอดนะครับ
ครับ จิมมี่ครับ
จิมมี่เราจิมมี่เราผู้ไปหาพี่จิมมี่หน่อย
ไปหาจิมมี่หน่อยเออนี่ครับจิมมี่ครับจิมมี่เออโอ้โหบรรยากาศนี่คึกคักเหลือเกินในเวทีเนี่ยฮะ โอ้ แต่ชนะไม่รู้แต่สู้เหลือเกิน
สิบเท่าเลย
โอ้โหมากกว่าค่าตัวค่าตัวห้าพันอ่ะ อ่ะจิมมี่เลยนะจิมมี่มอบเลยนะนี่เสียบอลล็อกก็ มอบรางวัลปลอบใจแล้วแพ้ชนะไม่รู้ได้เท่ากันนะได้เท่ากันนะ คนหนึ่งสามหมื่นอย่างน้อยมีแน่นอนครับนี่ครับบรรยากาศบอลโลกครับนี่เวทีก็มีหาคู่เอกกำลังขึ้นรายการนะแหม่แย่งซีนคู่เอกหมดเลยนะ แย่งซีนคู่เอกหมดเลย อ่านี่จิมมี่ครับจิมมี่น่าจะคนละหมื่นมีแน่นอน นี่ครับจิมมี่จิมมี่เออ
นี่นะครับนี่นะเสียงปรบมือ
สุดยอด
รอบสนามเลยทีเดียวโอ้ย ทั้งโลมาแล้วก็วังเจ้าเลยครับ
ชื่อนักมวยก็จะเป็นโลมานะฮะโลมาลูกสวนกับวังเจ้านะวังเจ้า แน่โลมาโลมานี่แดงนะแล้วก็วังเจ้านี่อ่าน้ำเงินนะนี่บอลล็อกอ่ะคู่เอกกำลังขึ้นนะ นี่ก็นี่บรรยากาศบอลล็อกนะก็เซียนมวยมอบ อ๋อนะครับได้กันผมว่าคนหนึ่งอย่างน้อยต้องมีสามหมื่นห้าขึ้นอ่ะหรือสี่หมื่นนะ นะครับเงินอาชีพครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้รอชมคู่เอกเลยคู่เอกกำลังขึ้นเวทีแล้วครับ นี่ครับเซียนมวยให้กันเยอะเลยนะ นี่เบียร์น้องก็ให้มั้ง เบียร์น้อง เบียร์น้อง อ่ามีเบียร์น้องให้เดี๋ยวมีเบียร์น้องให้อ่ามีเบียร์น้องให้ด้วยนะอ่ามีเบียร์น้องด้วยนะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอชมคู่เอกเลยนี่ครับ